สถานีเดียวที่ให้คุณเลือกทุกเพลงฮิตผ่าน LDR โดย H Music
On 95.5 Virgin Hitz.
ยิ้มยากเธอนะยิ้มยากก็มันรบกวนฉันมากกว่าจะยิ้มได้กว่าเธอจะส่งยิ้มให้มันดูไม่ง่ายไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คิดมากเธอนะคิดมากที่จริงแล้วเธอสวยมากเธอน่ารักมากเวลาที่เธอยิ้มได้แต่ก็ยากมากก็ฉันรอดูทุกวัน เคยแอบเห็น ยิ้มบ่อยๆแค่เล็กน้อยมันทำให้ฉันมันอยู่ในฝัน หนึ่งนาที ตอนเธอยิ้มให้กัน ฉันก็ยังเคลิ้มไป ก็ลงไปตั้งไกล แล้ว อยากให้ยิ้มบ่อยๆยิ้มอีกหน่อยให้ฉันได้มองทุกวัน หน้าบูดบูดหน้าเบื่อเบื่อก็ฉันเลยในหัวใจ ยิ้มบ่อยๆยิ้มอีกหน่อยแค่นั้นไม่ขอมากไปแล้วเธอจะคิดอะไรให้ฉันทำไงจะทำให้เธอ ยิ้มได้เธอก็ยิ้มได้ก็อยากให้เธอยิ้มง่ายก็คงไม่ยากจะเอาอะไรหาให้เธอมันสามารถแค่ยิ้มให้ดูละกัน ก็คิดมากเธอนะคิดมากที่จริงแล้วเธอสวยมากเธอน่ารักมากเวลาที่เธอยิ้มได้แต่ก็ยากมากก็ฉันรอดูทุกวัน เคยแอบเห็น ยิ้มบ่อยๆ แค่เล็กน้อยมันทำให้ฉันมันอยู่ในฝันหนึ่งนาที ตอนเธอยิ้มให้กัน ฉันก็ยังเคลิ้มไป ก็ลงไปตั้งไกล อยากให้ยิ้มบ่อยๆยิ้มอีกหน่อยให้ฉันได้มองทุกวัน หน้าบูดบูดหน้าเบื่อเบื่อก็ฉันเลยในหัวใจ ยิ้มบ่อยๆยิ้มอีกหน่อยแค่นั้นไม่ขอมากไปแล้วเธอจะคิดอะไรให้ฉันทำไงจะทำให้เธอ Oh baby oh oh da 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 อยากให้ยิ้มบ่อยๆยิ้มอีกหน่อยให้ฉันได้มองทุกวัน หน้าบูดบูดหน้าเบื่อเบื่อก็ฉันเลยเหนื่อยหัวใจ ยิ้มบ่อยๆยิ้มอีกหน่อยแค่นั้นไม่เข้ามากไป แล้วเธอจะคิดเท่าไรให้ฉันทำไงจะทำให้เธอ ยิ้มให้กันสักหน่อยได้
ส่งท้ายกันที่เพลงนี้กันแล้วกันนะฮะ ยิ้มหน่อยจากเตชินนะครับ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันคุณผู้ฟัง Super Request ในชั่วโมงนี้นะฮะ
ดูดีมีไหวพริบนะคะมอวิต้าจาก Nature Gift ดื่มเลย
นี่เขาขอบคุณในส่วนของ Super Request ขอบคุณมาชิตะสิจ้า
ขอบคุณสาหร่ายทะเลทอดกรอบมาชิตะอร่อยเนี้ยบสาหร่ายเต็มๆค่ะ
แหมพอน้องกันมาแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยนะอ่ะน้องกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้ เฮ้ยน้องกันตัวจริงหล่อมากนะคุณผู้ฟังครับผมนะฮะ ไม่เห็นจะดำเหมือนในทีวีเลยอ่ะกัน
ขอบคุณครับ
ไม่ขนาดนั้น
อ่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับกันมีซิงเกิลใหม่มาฝากคุณผู้ฟังชาว 95.5 Virgin Hitz ของพี่บอยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
พิมพ์ไว้ในใจ เดี๋ยวกลับมาคุยกันแบบเต็มๆเลยฮะ
Tofu Pop Show. Tofu Pop Show. ติดตามรายงานชาร์ตเพลงเอเชียนประจำสัปดาห์ พร้อมอัปเดตข่าวคราวของศิลปินสุดฮิตได้ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม Tofu Pop Show
โดย FV Battery Super Go 3 Plus ทนทานนานยิ่งขึ้น Call Center 02 269 9009
เมื่อความคิดถึงออกสตาร์ท มิตรภาพและความรู้สึกดีๆก็โลดแล่น ระยะทางแม้จะไกล แต่ความห่วงใยนั้นมากกว่า ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย สมาธิต้องแน่วแน่ ระบบประสาท สายตา และสมองต้องพร้อมตลอดการเดินทาง เพปทีนให้คุณขับขี่ปลอดภัย สบายใจตลอดทาง ดื่มเพปทีนทุกวัน ดื่มเพปทีนกันดีกว่า
อนาคตที่ดีมีไว้สำหรับผู้เตรียมพร้อม วางแผนด้านการศึกษาวันนี้เพื่ออาชีพที่คุณใฝ่ฝัน ด้วยการเรียนต่อที่อเมริกา พบกับที่ปรึกษานักเรียนที่ Education Gateway ที่พร้อมแนะนำทุกขั้นตอนของการเรียนในระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกในสถาบันชั้นนำอาทิ National University และ John F. Kennedy University ในซานฟรานซิสโก LA และซานดิเอโก รับการปรึกษาฟรีได้ที่ Education Gateway ชั้น 6 Central World at Genius Planet เปิดบริการ 1 เมษายนนี้
จะมองซ้ายมองขวาก็โดนใจจนอยากกดไลค์สักพันครั้ง กับงาน มหัศจรรย์ท่องเที่ยวไทยมหัศจรรย์ท่องโลก เที่ยวแบบชิลๆกับแพ็กเกจสุดคุ้ม ทัวร์โรงแรมสายการบินและอีกเพียบ 10-13 พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์นีโอจัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุน
คุณจะเลือกอะไรดี
ระหว่างประหยัดน้ำมัน 22 กิโลเมตรต่อลิตร กุญแจอัจฉริยะ KOS ปุ่มกด Start DVD Navigator Bluetooth หรือกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัติ
คุณเลือก Mitsubishi Mirage ใหม่ เพราะให้คุณได้ทุกอย่าง Mitsubishi Mirage ให้คุณได้มากกว่า
สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ขอแชร์เพิ่มกันอีกสักงาน Thailand Golf and Dive Expo จัดเต็มทั้งดำน้ำและตีกอล์ฟ ทริปดำน้ำคอร์สดำน้ำอุปกรณ์ดำน้ำสนามกอล์ฟอุปกรณ์กอล์ฟเพียบ 10-13 พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์นีโอจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนกระหน่ำไลค์ให้เช่นกันค่ะ
เช้าทำงานเย็นรับแฟนดึกดูบอลเช้าทำงานเย็นรับแฟนดึกดูบอล
หน้าที่เยอะขนาดนี้ให้วาสลีนเมนช่วยดูแลหน้าให้ดูดี เพราะมีวิตามิน B3 ช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้หน้าดูใสขึ้นใน 2 สัปดาห์
เช้าทำงานเย็นรับแฟนดึกดูบอลก็ยังดูดี
ร่วมแชร์เทคนิคกู้หน้าแบบเท่ๆวันนี้ลุ้นแพ็กเกจชมฟุตบอลยูโร 2012 รอบชิงชนะเลิศถึงขอบสนามที่ Facebook วาสลีนเมนไทยแลนด์สมาคมไม่เสียหน้า
เวลาจะผ่านไปกี่ร้อยปี ผู้หญิงก็ยังชอบช้อปปิ้ง เวลาจะผ่านไปกี่ร้อยปี ผู้ชายก็ยังชอบเฮฮากับเพื่อนฝูง และเวลาจะผ่านไปกี่ร้อยปี คู่รักก็ยังหลงรักในความงามของริมน้ำและค่ำคืน เอเชียทีคจากท่าเรือเมื่อร้อยกว่าปีก่อน วันนี้คือศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ริมน้ำที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพ เอเชียทีค The Riverfront ความสุขเหนือกาลเวลา
คนอื่นน่ะอาจชอบมาตรฐานเก่าๆเดิมๆ แต่นั่นไม่ใช่พลอย บทเก่าๆ มันไม่ท้าทาย ผู้ชายเดิมๆ มันไม่ work สำหรับพลอยต้องเลือกมาตรฐานใหม่เท่านั้น พลอยเลือกโยเกิร์ตดัชชี่ไบโอสูตรใหม่ ที่มีจุลินทรีย์บีแลคทิส ผ่านการวิจัยแล้วว่าช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นใน 7 วัน โยเกิร์ตดัชชี่ไบโอสูตรใหม่ มาตรฐานใหม่ที่พลอยเลือกได้อย่างมั่นใจ
Super Request with Boy and Nana.
โดยสาหร่ายทะเลทอดกรอบมาชิตะ
On 95.5 Virgin Hits.
เอาล่ะต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ น้องชายพี่นานาน้องชายพี่นะฮะ
น้อง Gun น้อง Gun
น้อง Gun Napat นั่นเองครับเย้ สวัสดีครับผมก
ครับ สัวัสดีครับ
นกันใกล้ไมค์นิดหนึ่งนะฮะดึงออก
สวัสดี Gun ครับผม
มาได้เลยกันครับ
ครับผม
นั่นเลยถูก
โอเค
อ่า
เลย
โอเค
ชัดเจนมากๆนะฮะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้คุยกันในช่วง
นี่
Super Request เนาะกันเนาะ
ครับ
มานะครับ วันนี้เอาอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันครับ
อืม
วันนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากครับผม เป็นเพลงที่แต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองเป็นเพลงแรกของ Gun ด้วยครับที่แต่งเองฮะ
นั่นไงคงไม่ธรรมดานะจ๊ะนานา
นี่ คือเขาแต่งเองทั้งเนื้อแล้วก็รวมถึงทำนองครบเลยเรียกว่าในเพลงนี้เป็นงานของเราแท้ๆเลย
ใช่ครับ แท้ๆเลยครับทั้งหมดเลยครับผม
อืม
ครับผมนะครับชื่อซิงเกิลว่า
พิมพ์ไว้ในใจครับ
พิมพ์ไว้ในใจนะครับตะกี้บอกว่าแต่งเองแสดงว่ามันก็ต้องมี
ครับ
inspiration ที่มาที่ไปนะฮะผู้ชาย
อ่าฮะ
เออ
แบบว่าน่ารักน่ารักอย่างกันเนี่ยนะครับไปเอาแบบว่า
<laughs>
inspiration มาจากที่ไหนครับกันฮะ
ครับคือจริงๆแล้วกันเป็นคนชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็คือวันหนึ่งเนี่ยกันก็แบบว่าเล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ทำนองมาก่อนครับ
อ๋อ ครับ อุ้ยตาย
ถึงได้ใส่เนื้อไปทีหลังแล้วก็คือในเพลงนี้เนี่ยจะเปรียบผู้หญิงเหมือนดวงดาวครับ
อืม
อุ้ยตายแล้ว
เอาให้ตาย
แล้วก็
พ่อคุณขนุน
ละ
เป็น
หนัง
<laughs> เป็นอารมณ์แบบว่าฝันๆฟุ้งๆอะไรประมาณนี้ฮะ
เอ้ย เอ
อืม
ก็คืออารมณ์ที่แบบว่าแอบชอบ
้ย
คนที่แบบว่าน่ารักมากๆหรือว่าคนที่สูงส่งมากๆแต่ว่าไม่กล้าไปจีบเขา
โอ
อ
ได้แต่ว่าเก็บเขามา
้ยตาย
ืม
พิมพ์ไว้ในใจอะไรประมาณนี้ฮะ
ตาย หน้าตาขนาดนี้เนี่ยนะฮะยังแบบว่าไม่กล้าไปจีบหญิงอีกนะฮะ
เออเออเออ
มาสนิทกับพี่ดิเดี๋ยวพี่สอนให้จีบหญิงนี่พี่ถนัดเลยกัน
จริงเหรอพี่
พอนี่พูดกันดีๆนะแม่เขาฟังอยู่นะในโทรศัพท์เนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
นางแอนอลิชานะหื
ใช่
แม่ผมเลยเหรอครับไม่ได้
มนะ โอ้โทรมาเตรียมเลยนะพี่บอยอยากรังแกน้องกันนะเห็นหน้าน้องกันแล้วพี่รังแกไม่ลงจริงๆเพราะน้องกันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะงั้นถามนิดนึงแล้วกันนะคะว่าพอเราได้เพลงนี้มาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขั้นตอนในตอนการอ่านเนี่ยเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้าง
เออมีส่วนร่วมอะไรบ้างกัน
ครับคือจะบอกว่าตอนอัดเนี่ยนะครับคือทุกครั้งเนี่ยเราต้องทำตามให้มัน ได้ไปที่ต้องการของโปรดิวเซอร์แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือโปรดิวเซอร์พอแล้วแต่ว่าเรายังไม่พอ <laughs> คือเหมือนกับว่าเราอยากให้ได้สิ่งที่เราต้องการไว้ครับว่า
อ่า โอ้ ย ครับ
อารมณ์เพลงต่างๆหรือว่าดีไซน์การร้องต่างๆเนี่ยคือก็คือโปรดิวเซอร์ยกให้เราทำเลยทั้งหมดเลย
อืม นั่นไงนะฮะแสดงว่าตั้งแต่เขียนเนื้อทำทำนองแล้วก็ตอนอยู่ในห้องอัดเนี่ยการแบบดีไซน์เสียงร้องการ
อืม
ใช่ครับ
improvise การ ad-lib อะไรเงี้ยกันก็มีส่วนร่วมเป็นการดีไซน์จากตัวกันเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหเก๋มากๆเลยแสดงว่าซิงเกิลนี้เนี่ยเป็นตัวตนจริงๆของ Gun Napat เลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวตนแล้วก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ อยากให้แฟนๆรู้ว่ากัน ก็อยากจะมีสไตล์เนี่ยครับให้แฟนๆได้ฟังเหมือนกันว่าผมมีสไตล์ที่แบบเป็นป๊อปR&B
อ่า
มาแล้วป๊อปแบบว่า
ครับ
อ่าฮะ
ซึ้งๆช้าๆมาแล้วแล้วก็จะเป็นแบบว่าป๊อปที่มีความเป็นปนร็อกนิดๆแล้วก็ปนอินดี้นิดๆด้วยแบบนี้ครับผม
อืม นี
อืมเข้าใจไหมพี่บ่อยเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจน้องกันเขาก็ต้องการให้แฟนคลับนี่ได้เห็นหลากหลายมุมมองหลากหลายความสามารถของกันไง
เออ
ครับ
โดยเฉพาะผลงานเพลงเนี่ยก็แบบเป็นป๊อปก็ได้ฟังมาละเป็น
อืม
ใช่ฮะ
Rhythm and Blue ก็เคยแบบร้องมาละมาดูแบบว่าแบบ
อ่า ผมชอบสำเนียงมากเลยครับ
เออ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
Rhythm and Blue
ฉันบอกแล้วไง
<laughs> ก็แบบ
ใครมาที่นี่ต้องตื่นเต้นกับสำเนียงพี่บอยแล้วก็
อื
สำเนียงน่า
ลิ้นที่ออกเสียงแบบเปื้อนเนย
ม
ครับ
yeah that's
มาก
ว่างๆสอนผมบ้าง
right นะฮะ
ครับผม
ต้องไปหัดทานแบบข้าวยำบูดูอะไรกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ
เออ
นะฮะ
เคครับ
ตายตาย
จริงๆแล้วกันจะบอกว่าซิงเกิลนี้เนี่ยมีกลิ่นของความเป็นอินดี้เล็กๆอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเป็นกลิ่นใหม่ของงานเพลงของกันด้วย
ครับเป็นกลิ่นหอมครับอันนี้เป็นกลิ่นหอม
โอ๊ย อุ้ยตายแล้วนะน้องกันมีมุกด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อครับผมและแฟนคลับว่ายังไงบ้างตอนที่ปล่อยซิงเกิลนี้ให้เขาได้ฟังกันตอนแรกๆ
แฟนคลับชอบมากครับเพราะว่าจะบอกว่าซิงเกิลนี้ปล่อยครั้งแรกคือเราไปร้องที่เวทีเดอะสตาร์
อ่า
เวทีเดอะสตาร์8 ไปรับเชิญครับผม
ครับ
แล้วก็เพลงยังไม่ได้ปล่อยออกไปนะฮะคือไปร้องครั้งแรกเลยแล้วก็ได้ฟังครั้งแรกเลย
อ๋อ
หลัง
ที่นั่น
อ๋อ
จากที่
เลย
อ๋อ
ครับผมแล้วก็หลังจากที่คลิปนี้ออกไปนะครับผมทุกคนแบบว่า มาดูคลิปวันนั้นเยอะมากๆเพราะว่าเพลงยังไม่ปล่อยออกไป
อืม อ๋อ
นะครับก็เลยแบบว่าเป็นที่ แบบว่ารอคอยว่าเมื่อไหร่เพลงจะออกมาสักทีนึงแล้วก็พอออกมาก็แบบว่าดาวน์โหลดกันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ
นี
นี่ได้รับ่การต้อนรับที่ดีมากๆเลยทีเดียว
ใช่ แฟนคลับเขาเยอะไงนะฮะแล้ว หลังจากที่เข้าไปดูคลิปที่น้องกันไปร้องบนเวทีเดอะสตาร์แล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าอยากดูเต็มๆใน
ครับ
YouTube หรือว่าดู MV เนี่ยนะครับตอนนี้ไปถึงไหนละหรือว่า on air ไปแล้วครับกันฮะ
ครับผมสำหรับ MV ก็ on air แล้วครับผมทาง youtube.com/exactchannel ครับ
ครับผมเดี๋ยวเข้าไป
ครับ
search ก็ได้นะพิมพ์ไว้ในใจก็คงจะได้ดู MV นี้แบบตัวเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ออกมารูปแบบไหนอยากรู้จังเลยพิมพ์ไว้ในใจเรื่องราว
เป็นแบบ
ทำไมตอนนั้นไม่ติดต่อพี่ไปเป็นพระเอก
Miracle ครับ
MV อ่ะกันทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะกัน
เออผมว่าผมเล่นเองดีกว่าครับพี่
วะ
ได้กันตอบได้โดนใจมาก
กันไม่อ้อมไม่พี่เลยอ่ะ
แซวแซว แซว
กันน่ะ
อ่ะฮะสรุปคือเป็นไงบ้าง MV ออกมาในลักษณะไหน
เป็นแบบ Miracle คือไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าขอเสียงที่
Yeah, miracle.
นี่กันต้องทำแบบ
Miracle
นี้
ครับ
That's right, miracle.
เป็นประมาณว่า Miracle นะ
ใช
Yes, follow after me please, miracle.
่
Miracle
โอ้ยตายละเจ้าของภาษานะคะมาจากต้นกำเนิดเลยที่ท่านที่ไหนรู้ไหมคะ
นะฮะ
ที่ไหนหรอ
ที่ไหนครับ
สุไหงปดี
ไงมาดี
ด่านนอกบาดังเบซาอังไงตอบเป็นแบบ miracle ยังไงครับกัน
ครับก็จะเหมือนกับว่า ฝันฝันฟุ้งๆครับแล้วก็ได้นางเอกอย่างพี่ยิปซีมาเล่นให้ด้วย
นั
นั่นไง
เรียก่ได้ว่า
น
ว้าว
เป็นหนึ่งในดวงดาวของเพลงของกันเลยก็ว่าได้เพราะว่าในเพลงกันเนี่ยก็จะเปรียบผู้หญิงเหมือนดวงดาวนะครับผม
นี่ ครับ
ก็เป็น MV ที่เหมือนกับว่า จินตนาการของพระเอกที่เขาหยุดเวลาได้แล้วก็ไปบอกรักนางเอกที่สูงส่งมากๆไม่กล้าไปจีบเขาโดยหยุดเวลาแล้วก็ไปบอกรักผ่านบทเพลงให้ผู้หญิงคนนี้ฟังครับ
โอ้ my god เพลงก็เพราะพระเอก
My God
MV ก็หล่อนะฮะแถมนางเอก MV ยังเลิศน้องยิปซีอ่ะคุณขาวมากอ่ะ
เออ เอาส
ขาวมากจัดไฟิยากมากครับตอนถ่าย
จริงเปล่าใช่เพราะว่าพระเอกดำนะ
โอ้ยตาย
ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวอลิชาโทรมาอีกนะ
โอเคโอเค
เออ
อยากจะดาวน์โหลดแล้วล่ะอยากจะเป็นเจ้าของเพลงนี้แล้วล่ะพิมพ์ไว้ในใจเนี่ยนะครับต้องทำยังไงบ้างครับน้องกัน
ครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1232310แล้วกดโทรออกด้วยนะครับ
นี่ต้องโหลดอย่างถูกกฎหมายด้วยนะครับผมดอกจัน123
ครับผม
2310 แล้วก็กดโทรออกนะครับติดตามน้องกันได้ที่ไหนอะไรยังไงจ๊ะ
ใช่ครับ ครับ
Social Network
ครับผม Social Network ก็สามารถติดตามได้ที่ thestar.gmember.com ครับ
Yeah
ผม
very good very well
เป็นไงล่ะน้องกันเขาก็ไม่แพ้คุณนะ
ใช้ได้เลยทีเดียว
ผมเริ่มจะค่อนข้างจะคุ้นชินกับคำนี้
แล้วผลงานต่อๆไปล่ะครับน้องการเฮ้ยอันนี้ถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงเพราะว่าพี่กับน้องการนี่สนิทกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เฉพาะเพลงพิมพ์ไว้ในใจอย่างเดียวนะที่น้องกันแต่งทิ้งไว้มีอีกหลายเพลงเลยทีเดียวใช่ไหม
ครับ ก็จริงๆแต่งเก็บไว้เหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่กล้ามาเสนอเท่าเพลงนี้
นี่ ว้าวเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าแฟนคลับเอ้ยรีบ
อ่า
request เพลงนี้ให้ติดชาร์ตซะนะฮะ
ใช
ครับผม
่
จะได้แบบว่าฟังผลงานอื่นๆที่น้องกันแบบว่าตระเตรียมไว้ด้วย
อ่าฮะ
นะครับอ่ะติดตามน้องกันนะฮะแล้วก็ผลงานใช่ผลงาน
วันที่ 27นี้ด้วยพี่บอยวันที่27นี้นะคะน้องกันก็จะมาร่วมงานที่คอนเสิร์ตของเราด้วย Back to School
ใช่
ใช่ครับผมแฟน
นั่นเอง
Virgin เจอกันแน่นอนครับผม
ครับผมไม่ได้มาคนเดียวด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ครับก็ The Star จะมีกันแล้วก็มีน้องนทด้วยนะครับผม
อ่า
นะครับวันที่27นี้ครับผมเจอกันที่ลานพาร์คพารากอนนะครับตอน Back to School
นะฮะ
อ่า
นะครับพี่บอยจะแต่งตัวเป็นยุวกาช
ครับ
ซึ่งน่ากลัวมาก
า หรือว่าเนตรนารีดี
โอ้ยตายอย่างหลังดีกว่า
อ่ะให้น้องกันฝากแล้วกันครับผมแฟนคลับที่นี่เยอะมากน้องกันฝากเนื้อฝากตัวนิดนึงครับ
ครับผม ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ติดตาม Virgin Hitz ทุกคนนะครับผมแล้วก็ฝากถึงพี่ๆดีเจด้วยนะครับที่น่ารักมากๆที่เปิดเพลงกันบ่อยๆนะฮะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับก็ขอให้เปิดเพลงของกันแล้วก็ขอเพลงของกันเข้ามาเยอะนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
ครับ
พิมพ์ไว้ในใจนะครับผมเป็นเพลงที่ Gun แต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองแล้วก็ ตั้งใจมากๆเลยนะครับกับซิงเกิลนี้นะครับผมแล้วก็จะมีผลงานละครครับซิทคอมครับผมเรื่องลูกพี่ลูกน้องครับ
ว้าว นี
จะ on air ทุกวันเสาร์นะครับผมเวลา
่
6 โมงเย็นนะครับผมทางวันนายทีวีครับ
อ่า
ครับผมนะฮะส่วนละครเวทีก็จบไปแล้วเหนื่อยไหม Gun พี่บอยได้ไปดูด้วยสี่แผ่นดิน
ครับผม100 รอบครับประวัติศาสตร์เลยฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆนะครับผมเพราะว่าได้มีโอกาสถ่ายทอดวรรณกรรมดีๆแบบนี้ให้คนไทยได้ดูกันครับ
ร้อยรอบนะฮะ ครับนะฮะแสดงกับน้องมัดหมี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดจริงๆนะครับก็แน่นอนนะครับน้อง Gun นี่เขาเป็น The Winner ไงจากเวทีเดอะสตาร์นะครับแล้วก็คุณภาพคับแก้วขนาดนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับที่จะให้การสนับสนุนกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเชื่อเหลือเกินว่าผลงานชิ้นต่อๆไปคงจะได้คุยกันอีกนะคร
ใช่
ยินดีครับผม
ับ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณคร
สวัสดีครัับสวัส
บ
ะ
ดีครับ
เพลงฮิตเพลงใหม่
โดย dtac Wi-Fi
ที่ 95.5
เธอเชื่อไหมความรักเหมือนทำให้เราหลับตา ปล่อยหัวใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน หมอกดูคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอเท่านั้น ทุกๆคำรำพันเอ่ยผ่านใจ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้